ครับก็อัปเดตผลลัพธ์นะครับในช่วงแรกนะครับต้องบอกก่อนนะว่าเป็นการฉีดปีแรกนะครับเพิ่งจะฉีดปีแรกนะเนี่ยมีการก่อยขี้ไก่นะครับ ที่ร่องสวนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
ผมจะมาอัปเดตในเรื่องราวของผลลัพธ์ในการฉีดน้ำหมักนะครับ สวนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังที่ผมหมักน้ำหมัก EM นะครับสูตรของครูสะเอ็มบุญเสนานะครับเป็นสวนของลุงแดงจังหวัดบึงกาฬนะครับที่หมักน้ำหมักนี้สวนด้านหลังนี้เลยนะครับสวนด้านหลังนี้เลยอัปเดตนะครับ กรีดไปแล้วประมาณ8มีดนะครับนะหลังจากฉีดน้ำหมักสูตร1นะครับสูตรฆ่าเชื้อรา3รอบนะครับทุกๆ15วันแล้วตามด้วยน้ำหมัก EM นะครับนะสูตรเพิ่มปริมาณน้ำยางนะครับแก้ปัญหาหน้ายางตายนะครับอีก5รอบนะครับรอบละ15ห่างกัน15วันนะครับนะวันนี้เราได้อัปเดตแล้วนะครับนะวันนี้เราจะเก็บ ยางก้อนถ้วยขายกันแล้วนะครับ โอเควันนี้มาอัปเดตนะครับผลงานของการ ฉีดน้ำหมักนะครับนะใส่ขี้ไก่นะแล้วก็ ฉีดน้ำหมักสูตร1ฆ่าเชื้อรานะครับแล้วก็น้ำหมัก EM นะครับนะก็เราลองมาอัปเดตกันนะครับว่า ผลลัพธ์นะครับใน การขายยางงวดแรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าสวนของลุงแดงบึงกาฬนี่เพิ่งฉีดเป็นครั้งแรกปีแรกเลยนะครับนะสำหรับสูตรของ ครูสะเอมนะครับในการบำรุงต้นยางนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่เป็นสวนของ ลุงแดงนะครับนะจังหวัดบึงกาฬนี่ประมาณ8มีดนะครับหลังจากที่ปิดไป2เดือนนะครับ2เดือนเต็มๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็ได้ฉีดนะครับน้ำหมักสูตรของครูสะเอมทั้งสูตร1สูตร2นะครับสูตร1เราฉีดไป3รอบนะครับ ห่างกัน15วันนะครับ สูตร1แล้วก็สูตร2นะครับน้ำหมัก EM นะครับ ก็ฉีดไปแล้ว5รอบนะครับส่วนนี้ฉีดไปแล้ว5รอบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับสวนยางที่นี่ประมาณนะครับ 2,000 ต้นนะครับ ประมาณ 2,000 ต้นแล้วก็ สวนนี้เป็นสวนที่โหดที่สุด <laughs> นะครับเป็นสวนที่โหดที่สุดเลยผมบอกได้เลยนะครับก็อัปเดตผลลัพธ์นะครับในช่วงแรกนะครับต้องบอกก่อนนะว่าเป็นการฉีดปีแรกนะครับเพิ่งจะฉีดปีแรกนะเนี่ยมีการก่อยขี้ไก่นะครับ ที่ร่องสวนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง เดินขึ้นไปเก็บด้านบนนู้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเป็นลายขวางไปนะครับ เป็นปีแรกนะครับ เดิมทีสวนนี้นะครับต้องบอกผลผลิตก่อนนะครับก่อนที่จะฉีดน้ำหมักเนี่ยผลผลิตนะครับที่เก็บได้นะฮะประมาณ 6-8 กระสอบนะครับ 6-8 ถุงนะครับ ก็ ถุงละประมาณ90กิโลนะครับเวลายัดแล้วนะครับ ก็ถุงละประมาณ90กิโล ลองคูณดูนะครับ ผมคิดไม่ทันละนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปอัปเดตนะครับแล้ววันนี้ก็จะได้ทราบนะครับว่า ผลลัพธ์ในการฉีดนะครับนะฮะจะเป็นยังไงบ้างต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเราปิดหน้ายางมา2เดือนเต็มๆเลยนะครับ2เดือนเต็มๆนะครับ แล้วเราได้ทำการบำรุงต้นใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แล้วก็ ฉีดน้ำหมักฆ่าเชื้อรานะครับรวมไปถึงน้ำหมัก EM นะครับ ส่วนนี้ต้องบอกว่าเป็นส่วนที่โหดที่สุดเลยของลุงแดงจังหวัดบึงกาฬนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะฮะสำหรับการเก็บขี้ยางในวันนี้เดี๋ยวมาดูว่า หลังจากที่ เรา กรีดยางแล้วก็เก็บยางขายงวดแรกนะครับเราจะได้น้ำยาง เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างเห็นผลหรือยังในการฉีดน้ำหมักนะครับนะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ชมนะครับ สำหรับการ เก็บขี้ยางในงวดแรกหลังจากที่เราบำรุงต้นมานะครับ ทุกๆ15วัน15วันฉีดฆ่าเชื้อรานะครับ3รอบนะครับทุก15วันก็45วันนะครับแล้วก็มาฉีดนะครับน้ำหมัก EM นะครับอีก5รอบนะครับรอบละ15วันนะฮะแล้วก็ลองคำนวณดูนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับว่า จำนวนยางเราจะได้เท่าไหร่นะครับนะฮะส่วนนี้นี่สุดยอดนะครับ หินสุดๆนะครับ ส่วนนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บขี้ยางก่อนนะครับ ครับก็มียางออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ก็เป็นธรรมดาของการเปิดใหม่นะครับ แต่ถ้าให้ดูนะครับ ถ้ามีคนถามว่า ฉีดน้ำหมัก2สูตรไปแล้วนะครับสูตรฆ่าเชื้อรา3รอบนะครับแล้วก็สูตร EM เพิ่มน้ำยางนะครับแก้ปัญหาหน้าตาย5รอบนะครับ ใน1เดือนนี้ในมีดแรกนะครับในการเก็บขายรอบแรกเนี่ย ก็ยังไม่ได้เห็นผลมากนักนะเพราะว่าเราปิดหน้ายางไป2เดือนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับนี่ก็กำลังจะยัดเข้ากระสอบนะครับผมเห็น สวนยางหลายๆท่านนะครับเวลาเก็บยางก้อนขายนะครับหลายๆท่านอาจจะใส่เข่งนะครับหลายๆท่านอาจจะใส่กระบะรถไปเลย แต่ที่บึงกาฬนะครับสวนลุงแดง ย่านบึงกาฬตรงนี้นะครับจะใส่ถุงแบบนี้นะครับจะใส่ถุงแบบนี้ ถุง ต่อถุงนะครับ โดยประมาณนะครับ 80-90 โลยัดแน่นๆเลยนะครับ 80-90 โลโดยประมาณนะครับ นะก็จะใส่ถุงแบบนี้เป็นถุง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  นะวิธีการก็แบบนี้นะครับแต่ ส่วนวิธีการจะยัดนะครับบางท่านก็ยัดที่พื้นยัดเสร็จก็ยกขึ้นรถนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใช้วิธี ยัดยางยังไงนะครับใส่ตะกร้าหรือว่าใส่รถกระบะยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้ ทั้งหมด5กระสอบนะครับ5ถุงแล้วกันเนาะ5ถุงนะครับแถวบึงกาฬนี่ก็จะยัดแบบนี้นะครับยัดแบบนี้นะฮะ5ถุงกับมีอยู่ในถังในคุนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรา เอานำไปที่ลานยางเลยนะครับนะ5ถุงก็ปริมาณของยางนี่ลดลงนะครับปกติแล้วสวนนี้นะครับ ถ้าปกตินะครับไม่มีเซอร์ไพรส์เนี่ยก็ประมาณ 9-10 ถุงนะครับ 9-10 ถุงนะครับถ้ากรีดปกติยังไม่ได้ปิดหน้ายางนะครับแต่ว่าถ้าตอนช่วงที่ยางออกก็ได้ถึง 11-13 ถุงนะครับแต่วันนี้ปิดหน้ายางมา2เดือนนะครับฉีดน้ำหมัก สูตร1ฆ่าเชื้อรา3รอบฉีดน้ำหมัก EM นะครับเพิ่มนะครับผลผลิตแล้วก็ แก้ปัญหาหน้าตายนะครับไป5รอบนะครับก็ได้5ถุงลดลงมาก็เกือบ 50% นะครับนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับฉีดเป็นปีแรกนะครับเป็นปีแรกนะย้ำนะครับเป็นปีแรกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเอายางไปลานกันครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงลานยางเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังมาถึงลานยางแล้วนะครับ โอเค นี่ เราก็จะ วันนี้ขายเป็นยางพักคืนนะครับวันนี้ขายเป็นยางพักคืนนะครับ เราก็ ชั่งก่อน8 โมงเช้านะครับ นี่ก็เป็นลานเจ๊พูนนะครับลานเจ๊พูน อยู่ตำบลชัยพร บึงกาฬนะครับ โอเค ถึงลานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำยางลงนะครับแล้วก็พักคืนไว้พรุ่งนี้ก็มาชั่งนะครับ ก็มียางมารออยู่บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งยางไว้ตรงนี้นะครับ1คืนนะครับ ไม่ทราบว่าของท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังชมอยู่จังหวัดไหนบ้างแล้ว การขายนะครับเป็นแบบนี้ไหมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับในช่องของผมได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งท้ายในคลิปนี้ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ลานยางนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยอย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม